ขุมทรัพย์ใต้ดินคาเวียร์แห่งล้านนาหากินยากปีไหนได้กินเตื้อไข่มดกินได้ไข่มดอีแป้งที่สุดในโลกแต่ก็หา
มาครับ มาครับ มาครับ
ยำไข่แมงมันจ่อมครับผมไข่แมงมันอันนี้ผมซื้อมาเนอะครับซื้อมาแล้วก็เอามาต้มกับน้ำเปล่าตักใส่ถุงละไว้ในอุณหภูมิห้องสองคืนคือมันได้ส้มได้หอมเนาะครับจากนั้นก็เอามาถอกมาเตใส่ถ้วยของมันเขียมของมันแป้งถอกเตให้หมดเลยนะครับเนอะ <laughs> บดีให้เหลือนะเสียดายไข่แมงมันแกนน้อยๆห้องว่าแงบไข่แมงมันแกนใหญ่ๆห้องว่าเต้งเครื่องยำแมงมันจ่อมของเขาก็จะมีพริกแห้งคั่วเอาไปโขลกไปตำหมอกหยาบๆเนอะครับใส่พริกแห้งคั่วลงไปเพิ่มความหอมและความเผ็ดเนาะบางคนบางท่านเปิ้นก็บ่โขลกบ่ตำนะครับหักเป็นตินเป็นตอนใส่ก็ได้นะพริกแห้งคั่วนี่หอมเตรียมครับหอมเตรียมตำเอาใส่ลงไปต้ยเพิ่มความหอมปรุงรสก็มีน้ำปลาเหียน้อยสักเหยาะสองเหยาะก็พอละแต่ว่าอันนี้ตึงขาดบาได้ชูรสครับใส่ลงไปเลยถ้าบ่ใส่ก็เหมือนเฮาอาบน้ำแล้วบ่ได้ถูสบู่เนาะ <laughs> กลนคลุกคลิกให้เข้ากันเหียสักน้อยครับจากนั้นก็ลองจิ้มรสพอคาบแรกของปีขอหีบเต็มจ้อนกำเตอร์ดูไข่เต็งแมงมันเหมาะเหมาะ
อืม เหมาะ ส้มจำลำ
ว่าอันครับล้ำซูลูได้ก็หา <laughs> ต้นหอมกับผักป้อมถ้ามีใบหอมเตรียมเอามาใส่ตัวนี่อย่างคือยำแมงมันจ่อมสูตรเอาหยังมากิ๋นแลงก็มีเตาอี้แล้วนะเสร็จแล้วครับแต่ถ้ากลัวบ่เผ็ดก็เด็ดพริกแห้งคั่วใส่ลงไปแหมสักน้อยโกนคาโลคาลากให้เข้ากันแหมรอบเอาเอาคลิปนี้มายกสักโบกาย่างก่อนเนอวางนี่ทายาครับกรึ๊ดอู้ถึงแมงมันนะครับแมงมันก็คือมดชนิดหนึ่งคนเมืองเหนือบ้านเฮานิยมเอามาปรุงเอามาประกอบอาหารช่วงธันวามกรากุมภาเฮาก็จะปากันไปขุดเอาไข่ของมันลงในดินนะครับขุดยากขนาดกว่าจะได้กินเพราะมันเหมือนมีหูเหมือนปูเหมือนกบนะครับบางทีบางหลุมขุดเป็นวันปุ้นกว่าจะได้เนาะเลยได้จื้อว่าไข่มดตีแปงแต่แต่ถ้วยนี่ที่ผมซื้อไข่แมงมันมาร้อยปลายกว่าบาทนะครับบ้านเอาอาซื้อขายกันกิโลกรัมกี่บาทครับคอมเมนต์บอกกันได้เนอะ
อืม ส้มๆเผ็ดๆหอมๆคือขนาดเมนูนี้เนาะ คาเวียร์แห่งล้านนาเนาะครับเนาะแป้งขนาดไหนพี่น้องนะ ไผ่เพชรบะปอก็ กับพริกคั่วได้ครับ กินกับ เสลียมลวกมันตึงคือ เออนี่เข้าใส่ถุงนะครับนะ มา จำเนอเข้าหนึ่งไปแล้วครับ อืม ส้มกำลังดีครับ อืม ส้มมะ กับเสียมขมๆเนาะ จู่กันเลยครับนี่ กับเสียม แมงมันมันก็จะมี รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเนาะ มีตึงแงบมีตึงเต้งเนาะ เต้งก็คือแกนใหญ่ๆเนาะแงบก็คือไข่แกนน้อยๆเนาะ ยอด ส้มครับ ก็เพียงแห้งควอดไว้ เบิ้งขนาด นี่เป็นใบ เห็นไหมครับบีปากก้างลวกนะครับเนี่ยบีก้างนี่ปากก้างเนาะเอากับลาบก็คือนะฮะ มันหวานหวานหวานขมขม บดีหีบนักไม่น้อยนะของมันแป้งของมันเขียมนะครับเนาะ อืม เนาะ ปีไหนได้กินเตอร์นะครับเนาะ กว่าจะคุดได้นี่อือ ยากขนาดฮะ แมงมันก็จะเป็น มดชนิดหนึ่งนะครับของตางเหนือเนาะ อยู่ในดินนะครับ กิโลพันป่ายเหมือนกันครับนี่ กาถ้วยนี่ก็ร้อยป่ายแล้วครับเนาะซื้อมา <laughs> ซื้อไข่แมงมันมาต้มนะครับ ปะไว้สองคืน มันก็จะส้มครับผมกลายเป็นแมงมันจ่อม เนาะ จำกันได้มันก็ได้ครับ อ่า รายการ เมนูนี่ ของแป้งของแข็มของล้ำบ้านเฮาแต่ครับ แมงมันจ่อมส้มๆ กินกับเสลียมกินกับดีปากก้างขมๆ จู้กันเลย โอ้เผ็ด ส้มมะ ขอเถอะขอเถอะ งามไปเนาะปีไหนกินเตอร์ครับ เห็นจอแล้ว สุดยอดเนาะ